มาพ้อเห็ดผึ้งขมครับพี่น้องสองดอก ดอกงามเลยครับ เจ็ดโมงนะครับไอ้ฝนตกครับมันมืด ยุ่มนี่สามสี่ดอกบักหอยกินครับ จังหวัดราชบุรีเนาะครับพี่น้อง เดือนกันยายนครับ มันออกห่างๆอยู่ครับ สิเลาะเบิ่งว่าหลายบ่พี่น้อง แต่ว่าดอกก็พอกินแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เกิดหมองละสองดอกสิไหม แต่ว่าดอกงามอยู่ครับ แกงหวานดีพอนี่ครับ นี่มีสามดอกครับ ดอกงามก็มีเลยครับ อืมออกบ่หลายครับพี่น้อง พยายามเลาะหาอยู่ครับ ป่ามันหลายครับ นี่ครับ ดอกเห็ด นะอยากได้ดอกสิไหมครับ กำลังเป็น กีเลยครับ ดอกงามเลยครับ ดอกน้อยก็ไม่อยากบายหรอกครับหังเกิดบ่หลาย เกิดบ่หลายแล้วบัดนี้ เกิดอยู่เลิกครับบ่บ่ว่าเขามาเอาก็บ่ได้ครับมารุ่นขี้คานเข้ามาข้างใน นี่พี่น้อง ดอกงามอยู่ครับ ปีนี้หลายจังหวัดก็บ่ได้กินเห็ดขมนะครับ จักเป็นอิหยังบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่อยากเกิด ไอ้จังจังหวัดใดบางจังหวัดเกิดก็เกิดหลายโพด เกิดบ่เซา อันนี้ทางราชบุรีก็ ออกจั่งซี้ไหมครับ ออกกระปิดกระปอยจั่งซี้ล่ะ บ่ทันหลายเที่ย มึงพี่น้องยมนี่ไหมครับเห็ดผึ้งขม พ่อพ่อเอาเหรอครับ เกิดอยู่ซ้ำนี่แหละโอ้ยมันบ่ใหญ่ดอกนะ มันเกิดใกล้กันหมดครับเนี่ย อืม มันเกิดแหย่กันหมดครับมันบ่ใหญ่ดอก ดอกใหญ่เลยครับ นี่แหมดอกจั่งซี้แหมคือบ่มี ยังคือมีแต่ดอกน้อยๆเด้ อืมแต่แกงแซ่บแต่พี่น้อง สามดอก นี่ก็เป็นผลงานของเฮานะครับพี่น้อง อันนี้เดือนกันยานะครับ สองห้าหกเจ็ด ก็ได้ประมาณนี้ครับเห็ดขมเลาะเบิ่งถูกปลาแล้วครับ เกิดพ่อได้แกงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ